สองดอกครับผม ขา ห้าหกดอก โอ้โหดอกใหญ่ครับ อืมดอกกำลังงาม ครับก็สวัสดีตอนเช้าๆครับผมสู่ผู้สุคนครับ มื้อนี้ก็พาเข้าป่าคือเก่าครับผมมาป่าเก่าเมื่อวานเนาะครับเนาะ แถวอ่าทุ่งลุยลายนะครับ คนก็หลายคือเก่ามื้อนี้เอ้าเลาะเลาะเบิ่งนะครับผมบ่รู้ว่าสิหมานบ่เนาะครับเนาะ ติดตามรุ่นนำกันครับ มากันหลายคนอยู่นะครับมื้อนี้มากัน เจ็ดแปด คนนะครับ ดอกหนึ่งครับผม เห็ดหยัง เห็ดนาแลนะครับ ดอกงามครับผมแต่ว่าบ่หลายดอกเดียว คนหลายหลายครับผมเช้านี้ อันนี้เห็ดหยัง ดอกขาวๆนี่ เห็ดนาแล เก็บเห็ดดินเห็ดรวมคือเก่าครับผมมื้อนี้ นาแลครับ ออกบ่ค่อยหลายนะครับผมห่างๆมองละดอกสองดอก นี่เห็ดนาแลดอกงามครับ เกิดห่างกันแท้นี่อีกดอกหนึ่งนะครับ นี่อีกดอกหนึ่งนะครับเห็ดนาแล เกิดตามป่าเพกนะครับผม นี่ป่าเพก เห็ดน้ำหมาก เห็ดไข่ครับผมเดือนนี้เห็ดไข่เคยออก มีอยู่ดอกหนึ่ง ดอกเดียวครับผม เห็ดหน้าแร่ครับผม ดอกเดียว หมูมันดอกหนึ่ง นี่อีก เห็ดหน้าแหล่ บานแล้วครับดอกนี้ พูนอีกนะครับ สองดอก เสียที่มันออกบ่หลายนะครับผม นี่ดอก หนาๆแข็งๆเลยครับ อีกดอกหนึ่งครับผม เกิดอยู่กับ <laughs> หากไม้พี่น้องเอ้ย แกงแซ่บนะครับผมเห็ดนาแหล่น้อยนี่ โอ้ยมุนเบิด ครับ มีอีกดอก จุ่มหนึ่งครับ อีกสองจุ่ม จุ่มกำลังแกงแซ่บนะครับสำนี้เนี่ย หอยเพิ่นเก็บ แต่ว่ายังบ่เบิดครับผมนี่ มีอยู่นี่หลายดอกอยู่ครับ เห็ดหน้าแหล่ สองดอก เพีย โอ้เป็นหมู่เลย เกิดอยู่ห้องหก พูนอีก อือ เปื่อยแล้วครับ ดอกเก็บบ่เบิด ดอกหนึ่งสองดอก สองดอก สามดอกน้อยๆนาแหละ เห็ดกอแดงน้อยครับอันนี้ สองสามดอก โอ้ยบักหอยกินเบิด อีกสองดอก นี่ก็ แกงแซ่บดีครับผม เห็ดหน้าแร่ครับ สองดอกสามดอก จูมันก็มีครับ โอ้ขา เกือบเปื่อย ได้อยู่ครับ จุ่มน้อยกำลังขึ้น เห็ดละโงก ดอกหนึ่งนะครับ เห็ดปวก ขึ้นสองดอก อยู่ตื้นๆครับผม อุ้ยหักไปแล้ว อีกดอกหนึ่ง นี่อีกนะครับ เห็ดหน้าแร่ สองดอก ดอกแหล่ดีดีครับ สามดอก ครับ ไม่ได้คิดโต ดอกหนึ่งครับ โอ้ดอกหนาดีครับ ไปเรื่อยๆครับผม เห็ดทานนะครับ เห็ดทานไง ปาดออกหลายๆ ขามันผุ เห็ดนาแหละ โอ้ปวดดอกใหญ่ครับ แมงเจาะ เห็ดอยู่ใต้ขอนไม้ นั่นแหละ เห็ดทานนะครับผม สองดอก เห็ดทานไง ปาดออกหลายๆรถครับ ขาผุ เห็ดทานครับผมสองดอก อืมดอกกำลังงาม ทานใหญ่ เห็ดน้ำแป้งครับดอกหนึ่ง เห็ดทาน เห็ดทานก็เกิดบ่หลายครับผม ปกติออกเป็นหมู่ใหญ่นะครับ พอเทละดอก โอ้อันนี้เห็ดทานน้อยตัวนี้ อันนี้เห็ดทานน้อยครับ เห็ดน้ำแป้ง สามดอกครับผม แดดออกแล้วครับมื้อนี้หลังจากที่ฝนตกติดกัน มาหลายมื้อนะครับ มื้อนี้แดดกำลังออก เห็ดแป้งครับมัน เห็ดทานดอกเดียว อืมเห็ดทานจังไดบ่มีหมู่ครับผม อ่อนอยู่ครับดอกนี่ แม่นไข่เห็ดละโงกบ่ ไข่เดียว บกคือครับผม จะพายเบิ่ง เห็ดละงากครับ ตายเบียร์ เห็ดหน้าแหล่ สองดอกครับผม แดดเริ่มฮ้อนแล้วครับ ดอกหนึ่งครับ อู้เจ้าหมูมันอยู่ใต้กอเพกพี่ครับ นี่เห็นไหม หลายดอกอยู่ครับผม ห้าหกดอก ดอกนี้เปื่อยแล้วครับผมบ่ได้ ขาเปื่อย ได้เก็บได้สี่ดอก ครับ หน้าแร่ เห็ดตีนตั้มนะครับอันนี้ สองดอก หรือว่าเห็ดนางปลาดุกครับ ตอนแรกนึกว่าเห็ดตายเบียร์ แม่นครับเห็ดละโงกขาว นี่ อีกดอกหนึ่งครับผม เกิดขี้ให้เนาะครับเนาะบ่มีหมู่ครับ ห่างๆเห็ดนางปลาดุก ฮะ นี่ได้หลายเติบนะครับผม นี่ดอกหนึ่ง ใบไม้ใบเดียวก็ปกได้ครับผม ดอกหนึ่งครับผม เห็ดนาแหละ นี่ดอกหนึ่ง มองกระดอกไปเรื่อยๆ นี่ กำลังแกงแสบ นี่ดอกหนึ่งครับผมใต้ใบไม้นี่ ดอกเดียว นะนี่มองละดอกสองดอกก็ได้หลายเติบอยู่นะครับผม นี่นะครับเนาะ เดี๋ยวหาอีกครับผม อีกสองจูมครับ กำลังขึ้นดอกน้อยๆ โอ้ยขาหัก อีกจูมหนึ่ง นี่อีกครับ เห็ดแดงสองดอก เห็ดคาติ อ๋อเห็ดก้อขาวครับผมอันนี้ นี่ฮะ อันนี้คล้ายๆเห็ดนาแลนะครับแล้วก็คล้ายๆเห็ดคาผม เหมือนหน่อยนึงครับผมแต่ว่ากินดีอยู่ครับเอาเป็นหนึ่ง อันนี้อีกสองดอก ถ้าเห็ดคานี่มียางนะครับผม ดอกจูม เอาแล้วครับผมก็คือสิพอสำนี้ครับสวยเติบแล้วครับผม เห็ดก็มีอยู่ห่างๆนะครับผมออกบ่หลายปานใดก็พอได้เก็บอยู่นะครับสำหรับเห็ด อ่าเป็นเห็ดนาแลนะครับผมส่วนหลายมื้อนี้ เห็ดนาแลเห็ดทานเห็ดกอแดงนะครับ เห็ดน้ำแป้งนะครับมิซูเห็ดนะครับผม เอาไว้ไปเบิ่งผลงานกันอยู่ทางออกครับผม เดี๋ยวยางอวยกลับแล้วครับ สวยม้าปลาก็เริ่มเงียบแล้วครับเมื่อเช้านี้คนแตกโคบๆนะครับอยู่ป่านี้ หลายๆพี่น้องครับผม เพื่อนอาจจะย้ายไปป่าอื่นนะครับผมเพราะว่าป่าอื่นก็ออกคือกันป่านี้มันกับมีห่างๆนะครับ เอาละครับผมก่อนกลับบ้านก็มาเบิ่งผลงานกันก่อนเนาะครับเนาะสวยเติบแล้วครับ นี่มื้อนี้ก็เห็ดดินเห็ดรวมคือเก่าครับผม อันนี้ก็ตาผมได้เพียงเท่านี้แหละครับส่วนหลายเป็นเห็ดนาแหล่
แต่เห็ดงามนะเจ้า โอ้ยได้เห็ดละโงกด้วยนะ
อ่ะพอได้อยู่ครับผมสำหรับมื้อนี้ฝนมันบ่ตกนะเมื่อวานฝนตกมันเปื่อยหลาย นี่น้องแพงกับหมานอยู่นะครับ
ไปเห็ดตะไคร้
ได้ตาหนึ่ง เห็ดตะไคร้ก็ได้พอปนพอเจลอยู่ครับผม
เจ้า
เอาหมานอยู่ครับผมสำหรับคลิปนี้พิกัดกับมองเก้านะครับ บ้านทุ่งดุยลายนะครับอำเภอคอนสารจังหวัดชัยภูมิเด้อครับเด้อ ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ครับผมทุกการติดการตามครับเอาไว้คลิปหน้าพามาเก็บไหมครับผมสำหรับคลิปนี้กลับบ้านก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีเจ้า
หลายๆเติบอยู่ครับผมมื้อนี้